สวัสดี
สวีดัต
มาที่นี่
มีที่หน้า
อาหารอร่อย
อาหอยอลาด
ยำวุ้นเส้น
เย็นวุ้นซ้ำ
ยำหอยแครง
แยงหอยคำ
ยำหอยลาย
ยายหอยตำ
อยากยำปลาดุกฟู
ยูประดุกฟำ
ยำปลาจาระเม็ด
เยปาจระมัง
ไม่มีขายอย่างไทยแลนด์
แพนไหล
อังกฤษ
อิดกัง
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปิ
เอธิโอเปีย
เอเทียวปิ
ลิเปีย
เลียปิ
เกาหลี
อีเหลา
พอบ้างไม่พอบ้าง
ผักหม้อผักหม้อ
นักร้อง
น้องรัก
นักดนตรี
มีดนตรัก
เปิดหูแล้วหน้าดี
เปิดเรือ
คุณคนที่ไหนจ๊ะ
คนพระประดอย
จะบ้าเหรอคุณแป้เขามีแต่พับประแรง
ไอพ่อเป็นหมอน
พ่อเป็นมอญแล้วคุณแม่
เป็นผ้าห่ม
ว้าวจะพ่อประแดง
พระประดอย
กรุงเทพ
กรุงถอย
ชลบุรี
ธนบุรี
เชียงใหม่
เชียงโม
ทำไมถึงเป็นเชียร์โบกล่ะครับ
ก็ย้ายไปอยู่สามโคก
จังหวัด
ปทุมธาโน
ใส่เสื้อสีแดง
ใส่เสื้อสีดก
กางเกงขาสั้น
กางเกงขาโศก
กางเกงขายาว
กางเกงขาโยก
กระเป๋า
กับปุ๋ย
เฮ้ยกระเป๋าอะไร
กระปี
ทำไมเป็นกระปี
ก็ย้ายไปอยู่สุพรรณบุรี
อ๋ออย่างทรงผม
ทรงผี
รูจมูก
รูจะหมี
รูปาก
รูปี
รูสะดือ
รูตะดี
รูหู
รูยแฮ